หนีหน้าไหน ใช่จะ โว เว นะแม่ ทราบไว้ เจ้าอย่า ได้นายหนีหน้า
เสด็จพี่
ฮะกันที่มา
เสด็จพี่
พี่เจอเจ้าแล้วพี่ขอหอมแก้มเจ้าสักทีได้หรือเปล่า
เสด็จพี่เสด็จพี่ กระหม่อมฉันสกองดาวพระเจ้าค่ะ
สกองดาวโอ้โห ตายแล้วเกือบเสียปากแล้วไหมล่ะ
เสด็จพี่ เป็นอะไรเนี่ย
พี่น้องกันแท้ๆนี่
อย่าพี่น้องท้องชนกันนะพระเจ้าค่ะ
เห็นกันที่มาบ้างไหม
กระหม่อมฉันกันที่มาคือใครพระเจ้าค่ะ
กันที่มาไงกันที่มามาหาพี่เจ้าไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
กระหม่อมฉันไม่เห็นใครเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่เห็นแล้วกันที่มา
เสียวเลยกู
กันที่มาอยู่ไหนอะ
เจ้าฉันโดนนะเจ้าค่ะเหมือนกันเลย
ฮะ เฮีย
ตัวอะไร
อยากจะประคองเคียงคู่ กับแม่ ชมตรู ราตรี
สภาพหน้าลาตาย
เจ้าอย่า ใส่ผักโอ้ความรักพี่ โปรดฟัง ว่าจี ว่าจาง
เสด็จพี่
น้องนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
จะไปไหน ยังไป นั่นไม่ได้ คนดี จะไปไหน
เสด็จพี่คือ
กันละนี้
เอ้ยอย่าพี่
โอ้แม่ ย่าหยี กันละยา
เสด็จพี่เสด็จพี่เสด็จพี่
ฮะ
ป้าบา
นี่อะไร
ดูดีๆพระเจ้าค่ะ
กันที่มา ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่กันที่มา
นี่ใครอะ
นี่กัญชาใช่
ช่วย
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นี่ขวยพระเจ้าค่ะ
อันนี้ชุดนอนไม่ได้นอนก็ข่วยพระเจ้าค่ะ หัวใจเมื่อเฝ้า ใฝ่ฝัน
พี่ทำอะไร
จิตใจหมายมัน ประมา อยู่ใน กันนา นวลน้อง ต้องยืนหมดมอง ประมา
เสด็จพี่
หัวใจ คำนวณหวนคำนึงภาพยัง ติดตรึง ในตา
เสด็จพี่ เสด็จพี่เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท
กันที่มา กันที่มาอยู่ที่ไหน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
ใจเย็นพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
น้อง
ทรงพระใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
ก่อนหน้านี้ เมื่อยามที่พี่หลับ ได้มีหญิง